เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดถ้ำสิทธาราม ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ได้จัดให้มีโครงการทำความดีถวายพ่อหลวง กิจกรรมมอบถุงยังชีพ และมอบทุนการศึกษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งจัดโดยสโมสรไลออนพื้นที่เขต สี่ โดยได้รับเกียรติจากไลออนแสงอรุณภักดี ผู้ว่าการสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังมีอดีตคณะกรรมการอำนวยการไลออนสากล อดีตผู้ว่าการภาค คณะกรรมการภาค นายกสโมสรไลออนพื้นที่เขต สี่ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลชอนสารเดช ผู้นำชุมชน แขกผู้มีเกียรติ ประชาชนตำบลชอนสารเดชเข้าร่วมงาน โครงการนี้เป็นโครงการทำดีเพื่อพ่อหลวงด้วยจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสคล้ายเดือนพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และด้วยหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคม ตามอุดมการณ์ของสโมสรไลออนสากล ซึ่งเป็นองค์กรการกุศล ไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อชุมชนมีความต้องการ มีความทุกข์ยาก มีความเดือดร้อน จะด้วยภาวะเศรษฐกิจสังคมปัจจุบัน ก่อให้เกิดปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น กอบกับเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของมวลประชาชนโดยทั่ว ชาวสโมสรไลออนส์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี และสโมสรไลออนต่างพื้นที่ โดยเฉพาะสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ตระหนักดีว่าควรให้การช่วยเหลือจึงได้ระดมเงินทุน ร่วมแรงร่วมใจกัน ส่งเสริมสนับสนุนให้โครงการนี้ได้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ซึ่งโครงการนี้ประกอบไปด้วย สาม กิจกรรมหลักคือ กิจกรรมมอบถุงยังชีพจำนวน สามร้อย ถุง และมอบทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า ทุน กิจกรรมสนับสนุนการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า โควิด สองพันสิบเก้า โดยมอบชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด กิจกรรมสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ โดยวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสคล้ายเดือนพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อสนับสนุนมาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด สองพัน สิบเก้า เพื่อสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้มีที่อยู่อาศัยที่ถาวร ซึ่งในครั้งนี้ได้เปิดดำเนินการในสองกิจกรรม คือการมอบถุงยังชีพให้แก่ชุมชน ตำบลชอนสารเดช จำนวน สามร้อย ถุง การมอบทุนการศึกษา จำนวน ยี่สิบห้า ทุน และกิจกรรมมอบชุดตรวจโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ที่โรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาทครับ
สวัสดีค่ะ เป็นวันที่พวกเราชาวไลออน มีความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ เราตั้งใจที่จะมาบำเพ็ญการกุศล เพื่อเนื่องในวันพ่อวันที่ห้าธันวา องค์กรของเราเป็นองค์กรที่มีอยู่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นองค์กรที่มีทั่วโลก สองร้อยสิบ กว่า ประเทศค่ะ ที่ไหนมีความเดือดร้อน ไลออนเราจะเข้าไปช่วย เราทำเป็นจิตอาสาที่ไม่มีผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ค่ะ พวกเราเสียสละ พวกเราเป็นผู้ให้ เรามีต้นแบบคือพระองค์ เพื่อถวายแด่พระองค์ เราวันนี้เราได้มาช่วยประชากรในหมู่ทั้งหมดกี่หมู่บ้านคะ ยี่สิบ สิบเอ็ด หมู่บ้านนะคะ ก็ เราได้ ช่วยถึง สามร้อย ครอบครัว นะคะ ในถุงยังชีพแต่ละถุงเนี่ย ดิฉันมาสำรวจพื้นที่ อยากจะได้เป็นข้าวสารเพิ่มอีกสักถุงหนึ่ง ดิฉันเป็นความที่เป็นปิติและความชื่นใจที่เรา เราอยากสนองเรื่องอาหาร เพราะว่าท่านก็โดนทั้งภัยพิบัติน้ำท่วม ยังมีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามา เรามีจิตสำนึก ตามที่พ่อหลวง ได้ทำเป็นต้นแบบให้ไว้แล้วเราระลึกถึง พระองค์ท่านมีบุญคุณกับแผ่นดินกับประชาชน กราบขอบพระคุณ นะคะ วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมด้วยความปิติและก็ความสุขนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ทราบกันนะฮะ ว่าสโมสรไลออนสากลของเราเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มี หนึ่งร้อยสาม ปี ในปี หนึ่งเก้าหกแปด เนี่ยไลออนสากลได้จด ทะเบียนมูลนิธินะฮะไลออนสากลในปี หนึ่งเก้าหกแปด แล้วก็ตลอดเวลา ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับมูลนิธิไลออนสากลของเรา หรือว่าไลออนสากลเนี่ย เราได้ทำ อนุมัติโครงการไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าโครงการนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่น เอ่อ สามพัน กว่าล้านบาทนะครับ สำหรับประเทศไทยนะฮะ สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้รับ ความช่วยเหลือจากมูลนิธิไลออนสากล นะครับ คำว่าความช่วยเหลือนี้ที่จริงแล้ว มันเป็นการนโยบายของมูลนิธิไลออนสากลนะครับ ที่ต้องการให้ สโมสรในทั่วโลกนะรวมถึงประเทศไทยเนี่ยทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ร้อยกว่าโครงการนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการเครื่องมือแพทย์ หรือโครงการช่วยเหลือน้ำท่วมนะฮะอย่างข่าววันนี้ ที่มาทำการมอบถุงยางชีพนะครับ เราได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิไลออนสากลนะฮะเกินกว่าหกล้านห้าแสนกว่าเหรียญสหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะฮะก็สองร้อยกว่าล้านบาท นะครับ ก็อย่างที่คำขวัญของพวกเรา นะครับ คือที่ไหนมีความต้องการนะฮะที่นั่นมีไลออนส์โดยเฉพาะมูลนิธิไลออนสากลเนี่ย เป็นมูลนิธิของสมาชิกของพวกเราทุกคน นะครับ การที่ ขอการสนับสนุนเนี่ย คือการตอบสนองนโยบายของมูลนิธิไลออนสากล ซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งผ่านมาแล้วนะฮะ เราต้องการบริการชุมชนนะได้ได้ถึง สองร้อย ล้านคนต่อปีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าที่ไหนมีความต้องการที่นั่นมีไลออนส์นะฮะวันนี้ที่นี่มีความต้องการ ดังนั้นพวกสโมสรไลออนในลพบุรี หก สโมสรนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ
สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง